วันนี้แก๊งสามกอเรา ไม่ได้เล่นของเล่นนะครับ แต่ว่ามาเจอหมา ลูกหมาตัวเล็กก็เลย เอาอาหารมาให้มัน
ใครอยากได้ใครอยากได้
มีสีดำสองตัว สีน้ำตาลตัวหนึ่งแล้วก็สีออกขาวๆตัวหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ <laughs> แต่เด็กๆก็ ตื่นเต้นกันอะเพราะว่าที่บ้านไม่มีหมา ไม่มีน้องหมา
อ้าวอุ่นจ้ะเออ
อายุน่าจะ ไม่รู้นะน่าจะเดือนหรือสองเดือนมั้ง กำลังซนเลยครับ
ใครกินกระดูก
ยืนเลยยืนขออาหาร
กระดูกมันกินได้ไหมอ่ะพ่อ
โยนให้ลูกเพราะว่าถ้าน้องหมาเขากินไม่ได้เขาก็จะคายออก กระดูกชิ้นเล็กๆกันนะ ตัวนั้นกำลังขอนั่นกำลังขอ
กระดูกไม่แบ่งกันเลยดิ ไงกระดูกชิ้นใหญ่ไหม ใครอยากมากินจ้า
หลอกหมาครับ มีหลอกหมาด้วย
เอากระดูกให้มันได้ป่ะพ่อ
อะไรนะ
เอากระดูกให้มัน
ได้โยนเลยถ้ามีเนื้ออยู่ไง
เขาอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้ แล้วก็วันนี้เราเตรียม
นี่
หวีเพนียดมาหวีเอ่อตรงหมัดให้ด้วย
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว
แกล้งหมาโยนให้เขาเลยเออไหนแล้วเขาแท้ของเขาเองลูก
น่ารักอ่ะ อยากล้างมือแล้ว
ล้างได้ล้างในนั้นนะ
นี่แหละเออเธอกินเข้าไปเลยรับรองสะอาดแน่นอน เขากินไปแล้ว งั้นขอถ้วยหน่อยดิ
หม่ำใหญ่เลยครับ มีปลอกคออยู่สามตัวแต่ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวสีออก ขาวๆหน่อย
พ่อถือให้หน่อย
หน้าแก่หน่อยตัวนี้
กระโดดดิเขาอยากกินมา
เราเอาไก่ย่างมา
เฮ้ยลุงกัดทำไมวะ กัดไม่ดีโอ้ยอยากกินไอ้สัตว์นี่ไปเลยไอ้สัตว์ เออ ใครอยากซื้อแต่ยิ่งกินเลย
หมาที่นี่เป็นหมาของตลาดนะครับ
คนที่อยากกิน
คนที่ดูแลตลาดเขาเลี้ยงไว้
ใครอยากกินอะไรนี้มา เออรู้อยากกินก็อยากกินอ่ะโยนเข้าไปเลย งูไม่มี เอ๊ะกระโดดกระโดด กระโดดเอ๊ะ กระโดด กระโดดเอ๊ะ
เอาแล้วแล้ว เหลืออีกนิดเดียว เหลืออีกนิดเดียวครับเป็นไก่
กระโดดอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นไก่ย่าง เอาขออาหารลูก หนูก็ต้องโยนอาหารให้เขาน่ะ
โอ้นี่นี่ เราเอาสองชิ้นมาเลย
กระโดด <laughs> กระโดดใหญ่เลย <laughs> แม่ดุมีดุกันด้วย
โน่นไปโน่นโน่น
ใครอยากจะมากินชิ้นเล็ก
ไอ้ตัวนี้เล็กกว่าเพื่อนครับตัวสีขาวนี่จะตัวเล็กกว่าเพื่อนไม่แน่ใจว่าเป็นคอกเดียวกันหรือเปล่า แต่ตัวสีเอ่อเอาน้ำตาลกับสีดำนี้น่าจะคอกเดียวกันเพราะว่า
ไอ้คือมันยังกินกระดูกไม่เสร็จเลยอ่ะ
<coughs> ตัวเท่ากันเลย แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจ หน้าตาก็ต่างออกไปนะเนี่ยตัวขาวเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวตัวนี้เลย
ดูหน้าเขาแก่แล้ว ตรงนี้ก็มีตัวผู้อยู
เอ๊ะให้มันหนักเลย
่ ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ ตัวขาวนี้เป็นตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เฮ้ย
เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็เป็นตัวผู้เอ๊ะ นี่ตัว อันนี้ตัวเดี๋ยวนะ
ใครอยากจะมากินชิ้น
อันนี้ตัวเมียเปล่า
ใครอยากจะมากิน
ไอตัวดำตัวดำอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวผู้ตัวดำอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย แล้วไอตัวน้ำตาลนั้นก็เป็นตั
พ่อมันอยู่ข้างหลังพ่อด้วยพ่อดู
ว ผู้หรือเปล่า
ดูดิ
ไปดูก่อน
นี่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 อย่ามาอย่ามา
ไอตัวน้ำ
หมดแล้ว
ตัวน้ำตาลนี่เป็นตัวเมียครับ อ่าตัวนี้เป็นตัวผู้ไอตัวนี้ตัวผู้ไอตัวนี้เป็นตัวเมียตัวเมียนะ
พ่อน้ำมากินได้ใช่ไหมเนี่ยที่เราล้างแล้วอ่ะ
ไอตัวนี้เป็นตัวผู้ ได้ได้ เราไม่ได้เอามาให้เขากินนะลูก
อ้าวเหรอเทไปล้างมือดีกว่าเอ้า
อืม
ไม่กินอ่ะ
กินก็ให้เขากินไป
ก็เขาหิวนะพี่เกด
อืม
ยังไงได้แล้วหวีเห่าอ่ะ
พ่อให้เขามารวมตัวกันได้ไหมอ่ะ
อยากรูปเลยป่ะพ่อคือเราอุตส่าห์ให้อาหารมันแล้วอ่ะ
รวมตัว อะไรนะ ให้รวมตัวให้เขาถ่ายรูปอ่ะเหรอ
ให้รวมตัวให้คนอยู่ดิ เอาตัวนั้นมาหน่อย
เขาเรียกดิเรียกเรียกเงี้ย
ว้าย ไอตัวนี้จะชอบจะตายเนี่ย
คิดว่าอายุหมากับเออคนนี่มัน
พ่อ
นี่
ก็ชอบไอ้ตัวเนี้ย
จะใกล้เคียงกันนะฮะตัวเนี้ย
ก็ชอบไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าพอกันยืนเนี่ยอาหารสูงๆใช่ไหมมันก็ทำอย่างเงี้ย
โอ้ไอตัวนี้มันก่อเจี๊ยบด้วยนะ
ยืนได้แล้วเหรอ เหรอ
เออเนี่ยมันอย่างเงี้ยเอ๊ะมันอย่างเงี้ย
เหรอ หมากับคนนี่ถ้าถ้าเทียบเออเขาเรียกว่าอะไรนะอายุสมองนะคงจะเท่ากันนะคิดว่านะ
ไปไปหมีไปอาบน้ำกันเถอะ
พ่อดูพ่อดูตึ๊ดดึงตึ๊ดดึงตึ๊ดดึง
พ่อคิดว่าเราคงจะหวีให้เขาไม่ได้แล้วล่ะลูก ถ้าเราหวีอีกตัวเนี่ยอีกตัวก็จะ อีกตัวก็จะมา
ตัวดีอยากรู้ไหมป้าเนี่ยโอ้ยน่าสงสารจังเนาะ
พ่อทำไมหวีไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ นี่ไงให้กินน้ำนี่ไง เนี่ยหมดละอ้อน
การแสดงโชว์ลุกขึ้นมาค่ะคุณหมา
เมื่อกี้ตัวน้ำตาลมาก่อเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
เนี่ยอย่าหลอกมันลูกพอละ เดี๋ยววันหลังนะ เรามีอาหารเรามีอาหารเราต้องให้เขากินอีก
พ่อดูมันดิพ่อดูมัน
ก็จะหลอกมัน ใจหมดเลย
โอเคครับ ภารกิจของเอาอาหารให้กับ
พ่ออยาก
เอ่อน้องหมาวันนี้ก็
ลุกขึ้นมาค่ะ
เสร็จสิ้นแล้ว เราไปได้ไหมลูกปะ เออ
หวีไม่ได้แล้วอ่ะ
หนีไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวต้องรอให้เขากินน้ำก่อน
ลุยเกิน
มันดึงอ่ะ
เดี๋ยวให้น้องหมากินน้ำก่อน
เฮ้ย
เออรถรถรถระวังรถระวังอย่าไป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 
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เราต้องไปแล้วล่ะ ไป
เร็ว
เอ้ยโอ้โหน้ำเราหมดเลยเนี่ยว่ะบ๊ายบายน้องหมาลูกบ๊ายบาย แก๊งสามกอของพวกเราก็ วันนี้ให้อาหารน้องหมาบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาจะมาทำไม
ไม่เอาลง
ไม่เอาเข้าบ้านเข้าบ้านไป
พ่อไอ้ตัวนี้มันคือไงไง
โอ้ยลูกมาแล้ว
เอาบ๊ายบายน้องหมาลูก
บ๊ายบาย
เอา เอา
น้องหมาจะมาด้วย
เอาไอ้ตัวนี้อ่ะดูดิ พวกมันไปถึงตรงนั้นอะ
โอ้ไปไปไป